27 กับ 29 ครับ176 178ลูกหนักลูกแม่นนะครับของเมืองไทยอีกคนหนึ่งครับ
มีศอกตั้งไปนะครับน่ากลัวครับอังโกบาโดโอ้จะดึงศอกกลับครับ
อ้าว
เบียดเข้ามาใกล้ครับพยายามจะใช้หมัดล้วงครับ หลบสวย 1-2 โอ้โหเข้าเต็มๆครับ
โอ้โหตบซ้ายครับเอาครับ ขยับเร็วขึ้นแม่ดีดเข้าหน้าครับดึงกลับหลังกวาดครับแม่สวยครับลูกนี้29ครับยอดขุนพลนั้น27โอ้โหโดน 1-2 เอาครับแม่พยายามจะตบสมุนแม
โอ้โห
่ นี่ครับมันยอดขุนพล 1-2 ครับเอาครับลำ เอาครับเสียงตะโกนอ้อเอาโดนครับ
โอ้โหอัปคัต
1-2 เข้าไป
โอ้โหนี่เข้ามา
โอ้ย
ไปซ้ายไม่โดนครับขยับหาทันทีครับยอดขุนพลครับ
พี่เลี้ยงทีมงานของยอดขุนพลตะโกนขาขาขาครับครับเอา ต้องเติมแล้วครับต้องเติมแล้วครับ ยอดขุนพลจริงๆก็เตะต่อยหนักอยู่แล้วนะครับแม่วันนี้ไปเล่นสงครามกำปั้นครับ ลืมลูกนำลูกหนักครับขาขาขา มีไหมมีไหม เหมือนจะมั่นใจสายตาครับแม่ไปเล่นกำปั้นครับ เน้นกำปั้นจะเป็นเรื่องหลักครับ
เดินเข้าไปหาบ้างครับยอดขุนพลครับเบียดเข้าไป สายโอ้โหลำตัวครับโดนเต็มๆยังยิ้มได้ครับราฟาเอล โอ
เอ้าโดนเตะยอดหน้าอีกแล้วครับ
ย
แม่โดนหลายครั้งแล้วนะครับ ดึงแล้วดึงไม่ผ่าน พี่เลี้ยงบอก left kick left kick ครับ แล้วก็ได้ผลพอสมควรนะครับซ้ายหน้าของราฟาเอล แม่ยอดขุนพลวันนี้เตะน้อยมากนะครับเตะให้ช้ำเตะให้น่วมไปก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเป็นชาวต่างชาติครับ เพราะว่าต่างคนต่างฟิตซ้อมมานี่แม่กะจะไปทิ้งตูมเดียวด้วยกำปั้นนี่ ถ้าไม่หนักจริงไม่ครับ
โอ้โหโดนซ้ายครับเต็มๆครับแค่เอียงครับราฟาเอล ยังไม่เข็ดครับอ้าวเดินหน้าได้หมัดมันหมัดหนึ่ง โอ้แต่ว่าเปรียบนะครับ
อ่ะ ไม่โดนก็อย่าเสียครับพูดง่ายๆครับล็อกไว้ โอ้โห วันนี้มากำปั้นล้วนๆเลยครับ
นะครับยอดขุนพลครับ โอ้โหโดนหมัดขวาหมัดหนึ่ง มาเริ่มจะเน้นเลยครับ ราฟาเอล
นักมวยที่มารยาทค่อนข้างจะดีครับทางด้านของราฟาเอลนะครับ ไม่มีนอกเกมไม่มีตุกติกครับตั้งใจมาต่อยตั้งใจมาสู้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับตวัด2ชั้นโดนเต็มนะครับ นี่โดนมาซ้ายของยอดขุนพลมีเอียงไปเหมือนกัน ออกเสมอครับโอ้โหสามหนุ่มสามมุมครับ ยอดขุนพลครับเสมอกับราฟาเอลอันโกบาโดจากสหรัฐอเมริกาครับ